สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีมา 4 องค์เนาะนะครับ องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับ องค์นี้จะเห็น ใบหูลำไรนะครับ ด้านบนมีซุ้มบิ่นเก่านะครับ นะซุ้มหายไปนิดหนึ่ง พิมพ์ลึกดีนะฐานแต่ละชั้นลึกดี หนึกนุ่มนะฮะไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม เนื้อหนึกนุ่มนะครับ สองมันนะครับ พิมพ์ทรงเข้าท่าดี ชมด้านข้างครับ ด้านข้าง เนี่ยลึกดีนะฮะ เนื้อดีนะครับชมด้านหลัง หลังจะแอนไปด้านหน้านะครับหลังยุบยุบนะฮะ นะครับ ข้างๆมีปลีปลีบ้างนะครับ เนี่ยข้างปลี ข้างปลีกลางแน่นนะครับแอนไปด้านหน้านะครับพระ แอนไปด้านหน้านะครับนี่ฮะเห็นไหม แอนนิดหน่อยนะครับ 2,000 ครับพร้อมส่งด่วนนะ พิมพ์สวยดีนะครับลึกได้ลึกไม่หักไม่ซ่อมนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆัง 2,000 บาท ทักมานะครับ องค์ที่2อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่แต่น่าจะเป็น ปังขุนพรหมนะครับ พระนี้น่าจะโดนน้ำแบบเหมือนจมน้ำอะไรพวกนี้นะครับก็เลยมีการพรุนๆนะแต่เนื้อดีนะครับพิมพ์ทรงดี พิมพ์ทรงเข้าท่าดีดูเนื้อนะครับ เนื้อมีความหนึกนุ่มนะครับผม แต่พรุนนี้น่าจะโดนน้ำกัดเซาะนะครับเห็นไหม เนื้อดีเนื้อหนึกนุ่มดีนะครับ พรุนจากการที่โดน แบบพระจมน้ำอะไรพวกนี้เนาะจะมีการพรุนนะครับผม เห็นไหม เหมือนกร่อนนะ น้ำกัดจนกร่อน นี่ครับด้านข้าง ลักษณะนั้นเนาะผมสันนิษฐานเอานะครับ FC ดูเอานะ เอา 2,000 เหมือนกันนะครับ ดูเนื้อนะเนื้อดีนะครับ มีความหนึกนุ่มนะครับผม นี่ฮะน้ำกร่อน พระน้ำหนักดีนะครับไม่เบานะครับ ไม่เบานะน้ำหนักดีขนาดดี ดูด้านหลังนะครับเห็นไหม หลังสวยนะครับ อันนี้มวลสารเขาเน่าหลุดล่อนไปแล้วก็ โดน น้ำกัดเซาะนะครับเห็นไหม 2,000 บาทครับผมทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ทรงดีลึกดีไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ตามสภาพตามรูปเลยครับราคาวัดดวงวัดใจนะครับไม่ได้ประกันนะครับราคานี้ ประกันแท้ไม่ได้เนาะเข้าใจกันนะครับ นี่ก็มันนะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะฮะเส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับอันนี้คราบกุมันเลยนะครับ ส่งให้ชม นี่ฮะ แห้งๆนะครับ เอา 2,000 นะครับผม พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับมีกระเทาะด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ นะฮะ กระเทาะนิดหนึ่งนะฮะกระเทาะตรงเปลือกนะเปลือกนอกนะฮะ เนื้อเขาจะเป็นชั้นๆนะพาลงกรุนะครับ เห็นไหมเป็นชั้นๆนะเกิดจากความแห้งนะครับ คราบกุนะสีน้ำตาลเข้มออกช็อกโกแลตนะครับ ชมด้านข้างครับผมนี่ ข้างมันเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้รอยกระเทาะนะครับเนื้อในมันมากนะครับ พระบางทีก็เก็บไม่ดีนะอันนี้กระเทาะแบบเก็บไม่ดี เหมือน เก็บแบบไม่ได้ใส่ ตลับไม่ได้ใส่ซีลไว้นะ ฮะกระเทาะแต่เนื้อในมันมากนะครับแกร่ง นี่คราบกุบางๆนะครับสีช็อกโกแลตนะครับผม นี่ฮะ เนื้อแกร่ง พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ มีคราบกุตรงนี้มันมากนะครับ มีกร่อนมีเรียกว่า มีกระเทาะนะแต่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ 2,000 บาทนะครับผมชมด้านหลัง นี่ฮะ เนื้อแก่ปูนนะครับ บางคุณพรหมบางองค์ก็เป็นปูนเลยนะครับเพราะ ตามประวัติคือหลังๆมา พระแบบมวลสารน้อยนะใส่ปูนเยอะนะครับกดหลังๆเนี่ยจะเป็นปูนเลยนะ บางองค์นี่เป็นปูนเลยนะครับ แต่ในความเป็นปูนก็ยังมีความหนึบนะมีความมันในตัวนะครับ เส้นด้ายนะฮะเส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับ 2,000 บาทครับผม แห้งๆนะครับคราบมันเลยนะ ทักมานะครับ องค์สุดท้ายนะฮะ เป็นทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ นี่ตรงนี้เด็ดเลยนะ มีเม็ดขาวตรงนี้ไหมเม็ดพระธาตุนะเขาเรียกเม็ดพระธาตุเม็ด ผงพุทธคุณเนี่ยนะครับ นี่เม็ดอย่างนี้ถ้าไปอยู่ในพิมพ์ใหญ่เนี่ยโหสวยงามแพงเลยนะครับ นี่ ทรงเจดีย์นะครับ หนึกนุ่มนะองค์นี้เนื้อหนึกนุ่มนะเหมือนแก่น้ำมัน ชมด้านข้างนะ พระมีแห้งมีหนึกนุ่มนะครับแล้วแต่ สภาพใช้มานะครับ นี่ องค์นี้ผมเคยเปิดไว้ 4,500 หรือ 5,000 จำไม่ได้นะครับเลยยังอยู่ EP นี้เอา 2,000 นะครับไวๆนะครับ ราคาสุดท้ายเลยนะ 2,000 บาทนะครับไม่แพงซื้อได้ซื้อนะครับ FC ฟอร์มดีแบบนี้นะ ฟอร์มดีแบบนี้นะครับ 2,000 บาทนะครับหมดแล้วหมดเลย นี่ฮะ พระแบบนี้ผมไปเดินก็ไม่เจออีกนะอันนี้เป็นพระที่ผมเก็บไว้นะ ช่วงแรกได้มาก็เปิดแรงหน่อยนะครับ นะ ถ้ายังอยู่ผมก็ถัวเฉลี่ยทุนแล้วอะเอาทุนองค์น้นองค์นี้เอากำไรองค์น้นองค์นี้มาถัวเอานะ ก็ตามราคาลงมาแบ่งปัน FC ในราคาเบาๆได้นะ แต่มาใหม่ๆนี่มันก็ต้องขายในราคาแบบ แรงนิดหนึ่งนะครับเรื่องต้นทุน นะครับในการเดินทางหลายๆอย่างนะ 2,000 บาทครับราคาสุดท้ายนะครับพร้อมส่งด่วนนะ เน็ตนะครับฟอร์มดีนะองค์นี้ ทรงเจดีนะครับวัดระฆัง ชอบองค์ไหนทักมานะครับขอดูรูปเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผม ได้พระตามรูปแน่นอนนะครับไม่มีบิ้วนะไม่มีบิ้วนะครับตามนั้นเลยนะครับผม ได้พระทุกคนนะครับนะ ฮะไว้ใจได้นะครับไม่ใช่มิตรนะ <laughs> นะครับไม่ใช่มิตรนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะมีแต่มิตรแท้นะครับผมมิตรภาพนะครับ ราคามิตรนะครับไม่ใช่ราคามิจฉาชีพนะราคามิตรภาพนะครับ โอเคนะครับ FC ชอบองค์ไหนยังไงทักมานะครับผม 2,000 บาททุกองค์ครับ EP นี้นะ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ